คืออะไร
ไป
อยากให้เธอรู้
โอ้ยจุก
อยู่ตรงนี้มันเหงาเท่าไร
เอาลาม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  intro ลามไปไป
คือลวดลายของหัวใจ ความลังเลของฉันมันคือกิ กา มูเจ
เป็นเด็กวันนี้พลังงานเยอะเนาะ แจนรี่สอนพี่มินลำหน่อย
ก็แค่
ลำเหมือนใน TikTok แน่เลย เพราะว่าแจนรี่ลำตลอดเวลาที่ว่าง ไม่ใช่ แจนรี่เหมือนแบบเหมือนเด็กใน TikTok สมัยเนี้ย
เป็นยังไง
แบบเนี้ย
แบบนี้
คนจะชอบเล่นแล้วทำหน้าทำตาแบบเนี้ย เออแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ไม่ได้หรอ ทำไมหนูไม่เคยเห็นเลยเด็ก อันนี้
มีอะไรถาม
ถามว่ากลัว
กลัวพี่ปะ
กลัว
จริงเหรอ
ไม่แบบบางทีกลัวแต่ถ้าได้คุยแล้วก็ไม่กลัว
เห็นไหมน้องไม่กลัว ใช่ไหมไปอ่ะ
ไปย่ากลัวพี่ปะ
แต่พี่มารีนบอกพี่มารีนบอกกลัวนะ
ไปย่ารักพี่ที่สุด
พี่มารีนกลัวพี่
ก็แกชอบคบกันอยู่สองคนอ่ะ
พี่มารีนพี่มารีน
แกชอบเล่นกันสองคนอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าจะเล่นกันสองคน
โอเค โอเค
แม่บอกว่าเป็นลางไม่ดี
นิวเลยนะ
โอ้ยน้องนิวเป็นฝรั่ง
หัวส้มเป็นฝรั่งเลย
ฮัลโหล
ไม่เหรอ
คือเอาจริงๆว่าไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำสิว
ทำสีทุกวัน
ไม่มีความต่างเลยเหรอ
อุ้ย
ต่าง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 
ต่อผม เฮ้ยแซ่บเลย
โอ้ดูออกแล้ว หันมาดูออกเลย
สองสี
คนละสีใช่ไหม
เลยดูออกเลย
แกทางน้องนี้เหรอ
อะไรของพี่ก็คนละสีเลย คนสั่งก็ไปเอาดิเอาเลยก็ไม่ต้องกิน จบ
เอ้า
ไม่ต้อง
แล้วแกก็ต้องไปเอาข้าวแกอยู่แล้วสภาพ
หนูไปเอาให้ไหม
ลืมคิดมันลืมคิดลงไปเอาค่ะ
ไม่หมายถึงว่าจะให้จีจี้เอาข้าวให้ด้วย ก็เอาจิ้งอะไรนะตัวอะไรนะสดิ้งทอดแล้วก็เอาข้าวมาด้วย
ก็อย่างเงี้ยแหละมันคบกันอยู่สองคน
ลงไปเอาวีให้มันจบ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาก็รักกัน เพราะถ้ามันทะเลาะกันก็ไม่มีใครคุยด้วยแล้วไง
อ๋
มันจะเถียงไงล่ะทั้งวันแต่โกรธกันไม่ได้นะ
ไม่ต้องกินไม่ต้องมีใครกินทั้งนั้น
อ๋อได้
เนี่ยมันก็เถียงแบบเงี้ยสุดท้ายมันก็ไม่โกรธกันหรอก
เออ อุ้ยใบไม่เหมือน
ฉันกินมาแล้วฉันกินข้าวขาวหมู
เออปล่อยมันเน่าอยู่นั่นแหละ ใบแปลก
เออไม่ต้องกินจบ
แต่มันก็โกรธกันไม่ได้นะแล้วมันไม่มีเพื่อนคุยกันละ
อ๋อ
ทำไมวีมันชอบดุน้อง
ไม่ได้ดุดุอะไรคำไหนเป็นคำดุ
อยากให้ทำอะไรต่อยวีปะเอาไหม
ไม่
ทิ้งไว้เดี๋ยว เต็มยัง
เขาโคตรสวยเลยอ่ะเวลาเขาร้องเพลงบนเวทีอ่ะ
พี่เพนด้าลอยมาหรือเปล่า องค์พระ
มาพูดก็ไม่เชื่อ เฮ้ยต้องทำอะไรบ้าง
ได้เดี๋ยวเอาวางไปเดี๋ยวพี่ไปทิ้งกันพี่ไปทิ้ง
เฮ้ยออกไปทิ้งเอ้า
เอา
น้องรักว่ะ
น้องหลังว่ะเอาแล้ว ตอนนี้นะคะแจนรี่ซื้อวีจีเฮ้ยแจนรี่อยากเป็นลูกสมุนเราแน่
จริง
เราเหมือนนักเลงเลย
หลุดลงไป อยากให้เธออยู่ไว้ บอกแค่เธอนั้นแค่เธอยิ้มมาคิด เธอมันทำให้
ทำอย่างนี้ไม่ตบมือตบมือ
ไปคิดมาทำไมเธอทำแบบนี้ฉัน ไม่ คิด
คือไหนพี่
เขาทำเสียงอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
แต่ลอง
ก็บอกแล้วว่าอยากให้อยู่ INDYCAMP เท่านั้นแหละเพราะว่าอะไรจะโดนไล่ออกขี้เกียจถือแล้ว
เอาไหนคือกำลังกินสิ่งที่เธอเอาไปตั้งโทรศัพท์อยู่ กำลังเคี้ยวอร่อยเลย
เอาออกไปสิกำลังเคี้ยวอร่อยเลยเหรอ พูดซะน่าสงสารเชียว
ของเธอ
ทิ้งไปก่อน
เราไม่มาขาย I told myself I'm
Goodbye, I was fine. You were gone, I had been okay. I don't you say have to admit them, admit them. So here today, I know you will be gone forever. Goodbye to you, say, say, say. เฮ้ยชอบเพลงนี้มากเลยค่ะทานตะวันนึ่ง ฉันเจ็บตัวเต้นแล้วฉันเจ็บตัวกระโดดเลยเพราะว่าฉันแบบเป็นเมน
ฟังเขาพูด
เฮ้ยมันเหลืองขนาดเนี้ย น้ำเหลืองขนาดเนี้ย เออดีดี จ้างได้นะคะประกอบละครพี่หนูคิดไม่แพงค่ะเฮ้ยเธอดูท่าเต้นเขายังชอบมากเลยอะท่าเต้น TikTok อะ
ต้องทำเช่นไร
ไป
อยากให้เธอรู้
จะทำเองโอ้ยจุก
นี้มันเหงาเท่าไร
เอาลาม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  intro ลามไปไป
ไป ไปไปไป
อ่ะพี่มินลาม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  เออ คนละยุคคนละยุคคนละสมัย เฮ้ยวาสนาดิวาสนา
อุ้ย
ไม่เอาเพลงวีก่อนจะปิดไลฟ์แล้วเร็ว
เอาไหนเอาวาสนา
ไม่เอาเพลงวีแล้ว
เพลงฉันมันเต้นไม่ได้
ไม่ได้จะเต้นจะฟัง
จะร้อง
ชัดไหม
จะร้องไหม
ไม่มันไม่มีอ่ะมีที่ไม่มี
เขาฟัง INDYCAMP ค่ะ
พิมพ์ดีเร็วๆนี่กระทงกระถินไม่เอากลับบ้านภาระสังคมขนกลับบ้านด้วยค่ะหนูใหญ่ขนาดนี้อุ้ยเขาฟัง
ว้ายเห็นไหมบอกให้ฟังเพลงเขาฟังก่อน
ไม่เขาฟังเดี๋ยวรอพี่ก่อนแป๊บนึง เขาฟังใจเย็นใจเย็นอย่าทั่ว อย่าทั่วลงอย่าทั่วลงโหแล้วมันเข้ามาแบบ ฟังแป๊บนึงแป๊บนึงคือ ต่อเพลงนี้ต่อเพลงนี้เชื่อพี่มันจะดี
ไปไปเลยวาสนาเลยวา
เฮ้ยเพลงนี้แหละ
เพลงนี้ดีสุดเนาะใช่ไหม
ใช่ เขาฟังอยู่ไหนแล้วนี่เดี๋ยวพี่จะให้พี่มินร้องให้ฟังพี่มินร้องได้ทั้งเพลง
เยอะ
ว่าเธอ เฮ้ยเจลลี่เดินไปปิดเนื้อดิเดินไปปิดเนื้อ
อะไรนะ
เราเล่นเราเล่นไม่
เป็นวาสนาของฉันไหม วาสนาของผู้ใด Baby มีฉันไหม
ดูทันเปล่าดูทันเปล่า
เข้าไป
ไม่รู้เลยนะว่าไม่เล่น TikTok เลย ลายเต้นคือไม่เล่น TikTok เลย
Yeah
ธรรมดา
I'm not perfect you know แค่อยากให้เธอ
มองมา เนี่ยคงจะดีกว่า แต่จะไอเดียแบบเยี่ยมมา
I บอก
แวะเป็นคนนั้น MC
จะ
ฉัน ฟัน ว่าเธอ
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วเหรอ เฮ้ยปั่นให้จบเพลงก่อน
เป็นวาสนาของฉันไหม
ยังไงอยู่
เป็นแบบกล้องแบบ โลนิน
อ๋อ
Baby bye bye bye
เฮ้ยเขาเศร้าอ่ะตึงเกินเดี๋ยวเจอน้องลำนี่โซโล่
กอดพี่มินแล้ว
โซโล่ โหอะไรอ่ะคือไม่ใช่น้องรักแล้ว
ง่ายตอนสุดท้าย
เออ
ไปแล้วไป
บ๊ายบายพี่หน่อยดี
บ๊ายบายพี่มิน ตื่นมาตอบแชทบ้างนะ ปุ๋ยเป็นเพลงแรกที่ฟังจบเลยนะ จริงปกติให้แค่หกนะ
พอฟังก็ดูแล้วกันว่า
ดูแลกันว่าพี่รักใครมากที่สุดอ่ะเอาเฮ้ย วีมันปิดเลยอ่ะ เขาฟัง <laughs> คือเมื่อกี้คือพี่บอกให้ฟังจบมันกำลังจะได้ยอดวิวเพิ่มวีทำแบบนี้ค่ะเขาฟัง ทุกคนบ๊ายบายสวัสดีอุ้ยอ้าวเขาฟังงอนเลย
ไอจี้เลย พ่อไอจี้
คุณน้องแจนรี่นะครับวันนี้ครับโอเคค่ะไว้มาเจอกันใหม่นะครับ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.